สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในอดีตของจังหวัดนครสวรรค์ผ่านภาพเก่าๆที่บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย ซึ่งภาพเก่าเหล่านี้ไม่เพียงเป็นแค่ความทรงจำแต่ยังคงเป็นเครื่องหมายแห่งการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภาพถ่ายชาวจังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพ.ศ. 2434 ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขณะที่เสด็จประพาสต้นที่บ้านพังม่วงเมืองนครสวรรค์ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์อีกภาพณบ้านหูกวางในปีพ.ศ. 2449 ร้านและโรงแรมของจีนสมบุญที่ตลาดปากน้ำโพรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีพ.ศ. 2449 ชุมชนริมแม่น้ำน่านปากน้ำโพในปีพ.ศ. 2478 สถานีรถไฟช่องแคในปีพ.ศ. 2479 รถไฟขบวนหนึ่งกำลังแล่นผ่านสะพานข้ามแม่น้ำน่านในปีพ.ศ. 2480 บรรยากาศของตัวเมืองนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2480 บรรยากาศของตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ คณะสำรวจและช่างภาพขึ้นเรือที่หนองดุก ภาพบรรยากาศของแม่น้ำน่านในอดีต เรือบรรทุกสินค้าในแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ บ้านไม้ยกพื้นของครอบครัวหนึ่งที่มีอาชีพเผาถ่านขาย บ้านไม้หลังใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศของบ้านริมแม่น้ำจังหวัดนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2483 สำนักงานกรมป่าไม้อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพ.ศ. 2480 การแต่งกายของชาวนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2480 บรรยากาศของบ้านกลางทุ่งนาในขณะที่น้ำท่วมใหญ่ในปีพ.ศ. 2479 คณะสำรวจขอชาวบ้านพักอาศัยขณะเกิดพายุที่บ้านหัวงิ้วตำบลเนินมะกอกอำเภอพยุหคีรี เกษตรกรผู้เช่าไร่นาชาวจีน บรรยากาศสุดสวยและแสนสงบของบึงบอระเพ็ดในปีพ.ศ. 2480 นายแชปแมนคณะสำรวจพยายามฝึกพายเรือ เรือโดยสารกำลังจอดเทียบท่าในขณะที่นักเรียนกำลังจะเลิกเรียน เด็กนักเรียนเขาพนมเศษบึงบอระเพ็ดเมื่อปีพ.ศ. 2480 คณะสำรวจกำลังยืนอยู่บนยอดเขาพนมเศษมองเห็นบึงบอระเพ็ด ผู้จัดการทั่วไปและนายบุญช่วยช่วยพายเรือให้กับคณะสำรวจ แพไม้ขนาดใหญ่กำลังล่องแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ภาพของเด็กๆชาวนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2480 การเลื่อยแผ่นไม้ของช่างฝีมือชาวนครสวรรค์ บ้านลอยน้ำที่แสนน่าอยู่ริมแม่น้ำน่านในปีพ.ศ. 2480 สินค้าเกษตรที่ชาวบ้านนำขึ้นเรือมาขาย มีทั้งเชือกปอ พริกไทยดำ ข้าว และอื่นๆ อาคารสร้างใหม่ของโรงเรียนวัดพยุหคีรีในปีพ.ศ. 2480 การพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2480 วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรีในปีพ.ศ. 2480 เรือแข่งในแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอพยุหคีรีในปีพ.ศ. 2480 ภาพถ่ายทางอากาศของทุ่งนาและป่าไม้ในจังหวัดนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2494 ประตูกั้นน้ำระหว่างแม่น้ำน่าน บึงบอระเพ็ด น้ำท่วมจังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพ.ศ. 2480 เครื่องมือที่ใช้ในการทำเกษตรของชาวนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2479 ภาพถ่ายทางอากาศของบ้านเมืองชาวจังหวัดนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2494 บรรยากาศหลังเลิกเรียนของเด็กๆชาวตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ในปีพ.ศ. 2505 ตลาดสดเปิดใหม่ในยุคนั้น แผงขายผักในตลาดสดแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งหนึ่งในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพ.ศ. 2505 มีคนบอกว่าเป็นถนนมิตรสัมพันธ์ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่าครับ บรรยากาศในตัวเมืองตาคลีเมื่อครั้งอดีต พ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยในปีพ.ศ. 2505 ภาพความคึกคักของย่านการค้าในอำเภอตาคลี เด็กๆกับรถไอศกรีมบริเวณโบสถ์วัดสว่างวงศ์บรรยากาศในอดีตของตัวเมืองนครสวรรค์เมื่อปีพ.ศ. 2509 หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ